อืมอืม
ไม่ตัด
frame rate ถึงกับตก
ไหนเป็นไงไหน
เขียวหมดเลย มันก็เหมือนเซอร์โว
ก็ สำหรับ
เซอร์โวแต่เป็นแบบว่าอะไรอันอันอันซื้อระดับล่างเออ
มันมี night ตาเดียวเปลี่ยนสีได้ปะวะไอ้เกอร์
ตอนไหน
ไม่รู้คงเหมือนกันนะมั้ง
อ่าสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Infestation นะครับ เซิร์ฟไทยแท้ครับ หลังจากที่รอกันมาเนิ่นนานนะ
ไอ้เดี๋ยว
ห้าดีอ่ะ
อะไรก็
ไหนส่งไหนเลยวะ
ก็รอเซิร์ฟนี้
ฮะ
อันนี้ก็อยู่ในช่วง Close Beta
ผมส่งรับเฟซได้ไหม
กลางคืนคืออะไร
แล้วยินเสียงคนเขียนคนข้างๆหูเลย
Close Close Beta
มันอยู่เพียงพอตาได้เลย
ตามเมื่อไหร่พวกมึงจะมาแบบมารวมตัวกันสามหน่อพ่อขุนรามวะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะมารวมตัวเป็นสามหน่อพ่อขุนรามสักที
นี่คนนี้ยี่ห้ายี่ห้า
คนที่ยี่ห้า
วันที่ห้า
ไอ้ที่แหละอะ
โอ้โห สกิลเหล็ก ไอเกอร์จัดการมา
ไอ้ที่อะไรกัน
ที่แล้ว
แหมตั้งชื่อเองยังลืมสกิลแหลกหืมจะเอาชื่อ จะเอาชื่อนี่อะดิ ดีเจอะดิ เขาชื่อสกิลเหล็กสกิลเหล็กจ้า
มีอยู่ที
สกิลเหล็ก สกิลเหล็ก
ข่าวลับ
โอ้
ให้หลับ ให้หลับตัด
ผีขึ้นรถได้เหรอวะ
ได้ดิ
มึงตาย
กูไม่งงเลย
ผมเปิด night แล้วโคตรแสบตาเลย
เอาเอามาเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้เราจะมาทำการ ไปล่าซูเปอร์ซอมบี้ไอ้เกอร์มันมีเมืองเปิดใหม่อยู่บนเหนือสนามบินอ่ะ เห็นปะ จะแวะเมืองนั้นด้วย แล้วก็ลงมาที่ airport เพื่อจะไปล่าพลผี
มึงจะไปยังไงทัน
ตอนนี้อยู่กับสองหน่อพ่อขุนราม แต่งตัวก็ไม่เหมือนกัน แต่สไตล์เดียวกัน ถือของแรงทั้งคู่เลย ไอ้เกอร์มีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
สกายนะ โคตรแหลกเลยว่ะกด cast พอมาเล่นแบบ full screen ไงก็ frame rate เหลือสิบเอ็ดเองโอ้ปวดหัวเลย
ได้เลยพี่
frame rate กูอะ เวลากด cast ไปอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ airport เจออีกทีฝั่งนู้น
ฮะ
ฮ่าฮ่า เฮ้สมัยยาสมัยยา กูเล่นแรงกูอยู่ไอ้ แล้วดูมึงเดินไม่รอกูเลย จะมาเฮ้สมัยยา <coughs> สวัสดีครับก็ อะไรได้ก็กด cast ไม่ทันเลยใช่ไหมก็ บอกได้คำเดียวว่ากูกด cast ไม่ทันเลย กดอัดไม่ทันเลยอ่ะคือแบบ อะไรได้ก็
นี่จงจำไว้
อ่ะมึงมึงอธิบายความรู้สึกหน่อยดิก็ขอรีวิวความรู้สึกมึงหน่อย
ทัน อ่ะ พอรู้สึกนะเห็นวิ่งโอ้โหพวกยังไงกูวิ่งทันเหี้ยมองไปดูหลอดวิ่งกูหืมช็อกเลย
<laughs> ความรู้สึกของผมนะครับก็ รู้จักพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ป่ะครับ กูว้ากเสียงดังกว่าพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์อีกอะ เนาะ
มีแต่ทำยิงทงของกูหัก
กุ้ง พี่พี่ว้ากเสียงโคตรดังนะกุ้ง
เข้ามา
ไม่บอกไม่บอก
โอ้โหขอโทษ
ไอ้ฮะเล่นอยู่ปะเนี่ย
โอ้
โอ้ยฆ่าซูเปอร์ซอมบี้ไปตัวหนึ่งแล้ว
ตายห่าเลย
ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่ง
ได้มูเซอร์มากระบอกหนึ่ง
ไอ้ดี
ดีดีเกอร์ตายไปรอบนึงอะ
อย่าไปคนเดียว ถ้าคิดจะสู้กับซุปเปอร์ซอมบี้
โห วิ่งหนีไม่ทันเลยอะ
อยู่เมืองไหนอ่ะนอหลาดปะ
อยู่ถนนยี่ห้า
อยู่เมืองไหนนอหลาดปะ
ตอนนี้อยู่ถนนยี่ห้า
ถนนยี่ห้า
ไปทำอะไรที่ถนนยี่ห้าวะ
ไอ้ไมค์ไปด้วยเหรอ
ฮะ
นี่ครับผลของการที่ได้ฆ่าซูเปอร์ซอมบี้ครับ
รู้จักเอ เคเก้าเก้าไหม
รู้จัก
เออนั่นแหละแค้นแม่งแม่งแม่งบอกหลอกมาแคน
เอ้ากูได้เกอร์กูได้ drop ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยสามร้อยเองเฮีย สามร้อยยี่สิบสี่
โอ้โหอะไรวะเปลืองกระสุนมา
อะไรวะแล้วปืนต่อไหม
มาไม่ทันไงเกอร์ให้กู cast เกมก่อนให้ cast เกมก่อนยังไม่
กลับไป